สวัสดีครับวันนี้มีดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ คุณเห็นและอาจจะไม่รู้จักครับ อันนี้คือดอกของแฟลกครับ ดอกแฟลกหรือเมล็ดแฟลกที่เรา เอามากินกันนะครับเพราะว่ามีโอเมก้าสามโอเมก้าหกเยอะนะฮะ มีวิตามิน มีสาร ดีๆที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงเพิ่มกำลังวังชานะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น ไม้ที่มีถิ่นฐานเดิมมาจากประเทศเอธิโอเปียนะฮะหรือแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ก็เป็นไม้ที่ รู้จักกันดีในยุโรปนะครับแต่ว่าบ้านเราไม่ค่อยมีใครรู้จักกันนะครับนี่ฮะ เป็นพืชที่ ต้น นะครับลักษณะลักษณะของต้นนะครับนี่ครับ นะฮะ นะครับ ต้นมันอาจจะสูงใหญ่กว่านี้แต่ว่าอันนี้ผมปลูกในฤดูนี้ก็เลย ต้นเล็กนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ต้นแฟลกนะครับแต่ว่า สิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าคุณไม่เคยเห็นดอกแฟลก นี่อันนี้คือดอกแฟลกที่ ออกเป็นสีฟ้านะฮะอมม่วงนะครับ ลมมันแรงนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ ถ้าไม่รู้จักแฟลกก็ลองดูนี่ครับนี่ฮะ นี่ครับเขาเอามาขายเป็นขวดอย่างนี้นะฮะนี่ฮะ ขายเป็นขวดเลย นี่เมล็ดของแฟลกนะครับ แล้วก็มีคุณประโยชน์หลายอย่างเขาเขียนเอาไว้นะครับ เวลากินแฟลกนี่เขาก็ ส่วนมากเขาก็จะกินสดๆนะครับไม่ได้กิน ให้มัน มีรสชาติอร่อยหรืออะไรนะฮะแต่ว่า มันมี สารอาหารหลายอย่างนะครับ มาดูนะฮะ นี่ครับเขาใส่ขวดขายนะครับนี่ ก็ เป็นข้อมูลนะครับว่าแฟลกสามารถจะปลูกได้ในในประเทศไทยเนี่ยนะครับ แล้วก็ดอกสวยด้วยนะครับ เอาเป็นข้อมูลให้ทราบไว้ ว่า แฟลก คือต้นอะไรนะครับ มีคุณประโยชน์หลายอย่างกับร่างกายนะครับ มีโอเมก้าสามโอเมก้าหก วิตามินต่างๆนะครับนี่ครับ เป็น เมล็ด เวลาเรากินก็ควรจะกินเมล็ดที่เมล็ดดิบเคี้ยวให้ละเอียดนะครับนี่ครับ มีประโยชน์มากครับ เอาครับมาดู ดอกอีกครั้งหนึ่งครับนะครับนี่ครับดอกของแฟลกครับ